แอดมินสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางฮานอยค่ะ มีพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เป็นแนวทางฮานอยสามรอบงวดประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ เรามาดูย้อนหลังของวันที่ สิบเอ็ด กันก่อนนะคะ เด่นรูดแอดมินให้ไปคือ ห้า กับ หก นะคะ มาที่พิเศษ เก้า หก หก เจ็ด นะคะ แล้วก็รอบ วี ไอ พี มา หก ห้า จับวินสองตัวได้ด้วยนะคะ ส่วนเลขชุดนะคะมาที่รอบ V นะคะ หลังจากเลขชุดไม่ได้มารอบ V นาน นานแล้วเนาะ เท่าที่แอดมินสังเกตมานะคะ น่าจะเกือบสองอาทิตย์ได้แล้วนะคะ วันนี้มารอบ วี ไอ พี คือ ศูนย์สี่ ชุดเน้นไปนะคะ แอดมินก็ยินดีกับท่านที่ตามแนวทางด้วยนะคะ อย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญ กันด้วยนะคะ ถ้าท่านใดทำแล้ว แอดมินก็อนุโมทนาบุญ หรือท่านใดอยากแบ่งปันน้ำใจค่าขนมเด็กๆที่บ้านแอดมินก็ เลขบัญชีหน้าจอเลยจ้า โอเคค่ะ เรามาดูแนวทางของวันที่ สิบสอง กันต่อเลยนะคะ แนวทางของวันที่ สิบสอง เด่นรูด สี่ กับ สาม นะคะ วันนี้เด่นรูด สี่ กับ สาม แอดมินสวัสดีวันแม่ด้วยนะคะ เด่นรูด สี่ กับ สาม ส่วนเลขชุดนะคะ ชุดเด่นชุดกันเหมือนเดิม เริ่มกันที่ ชุดเด่นกันก่อนนะคะ ชุดเด่น มี หก สาม หก สี่ หก ห้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ นะคะ ชุดเด่นมีทั้งหมด หกชุดนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมแนวทาง อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดแชร์ท่านใดยังไม่ได้ติดตามกดติดตามด้านล่างขวามือไว้นะคะ ส่วนชุดเน้นไอชุดกันนะคะ สำหรับเลขกันชุดกันของเราก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้า นะคะ มีทั้งหมด หก ชุดเหมือนกันนะคะ ชุดเด่นชุดกันอย่างละ หก ชุดเนาะ ถ้าท่านใดอยากตัด ห้าห้า ออกก็ อืม แอดมินว่าไม่น่าตัดออกเนาะ แค่ไม่ได้กลับด้วยตัวเดียวเผื่อมันมาเบิ้ลนะคะ อืม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางฮานอยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเด้อ สวัสดีค่ะ